คำบรรยายมาก
ตอนนี้เป็นเวลา 8:15 นะคะ แล้วก็กำลังจะลงจากภูสอยดาวนะคะ เพื่อจะกลับบ้าน
เป็นไงบ้างคะ อยู่กันกี่คืน
อยู่กัน2 คืนค่ะ
2 คืนไปที่ไหนมาบ้าง
ไปขึ้นยอดค่ะ
เป็นยังไงยอดอธิบายความรู้สึกยอดสิ
ก็คือมันลื่นค่ะ
มันลื่น
ชัน ชันแล้วก็ชัน
ยากไหมคะ
ก็ยากนิดนึงค่ะ
ยากสำหรับหนูไหม
ยากสำหรับหนู
คิดว่ายังไง ความยากระดับ10หนูให้เท่าไหร่
ให้เจ็ด
ให้7ถือพี่ให้7เหรอ
ค่ะ
7เต็ม10ใช่ไหม อยากมาอีกไหม
ไม่เอา
ไม่เอาทำไม
มันจะหล่นไหมอ่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่า
ไม่มีน้ำลาย
เฮ้ยไปเดิน
ดูที่หลัง โอ้ โอ้มีหางเลย
เก็บขยะกลับด้วย มาแล้วต้องถืออะไรมาต้องถือกลับให้หมดใช่ไหมครับ
ยกเว้นของที่เราเช่า
ค่ะไปลุย ประมาณ3 ชั่วโมง ตีไปคร่าวๆ3 ชั่วโมง ระหว่างทางเดินกลับนะครับ ขากลับเราออกด้านซ้าย ไม่ผ่านจุดไฮไลท์เนินมรณะ save ขา แต่ตอนขึ้นเราขึ้นฝั่งนั้น นี่ก็เก็บวิวได้ทุกจุด ภูสอยดาว ไปละไปละพรุ่งนี้ ไม่รอพ่อเลย
นี่ไงเดินมานะ
ไหน ไหนครับชี้
ตรงว่างๆเนี่ย
โอ้โหเราขึ้นมาได้ยังไง ไหนไหนชี้สิ
นั่นน่ะว่างๆ
โอ้โห นู่นนะครับ นู่นนู่นนู่นเนินมรณะ
ป้ายเนินมานะ
<laughs> ขึ้นมาทำอะไรกันฮะแล้วขึ้นมาทำอะไรกันคะน้อง
ขึ้นมากินไข่เจียว
ขึ้นมากินไข่เจียวใช่ไหม ขึ้นมากินข้าวแล้วก็ลงเหรอ เริ่มลงแล้ว นี่ไง ทางซ้ายแยกขึ้นเนินมรณะ ไม่ใช่สิ แยกจุดไฮไลท์เนินมรณะ ชิบชิบ
พ่อจ๋ากี่โมงแล้วคะ กี่โมงแล้ว
ไม่รู้ค่ะพ่อไม่ได้ดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งค่ะ อะไร ทำอะไร มีการเปลี่ยนเส้นทางด้วยไอโอ <laughs> นี่ รีวิวขาลงเนินมรณะนะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช้าๆนะคะ เดี๋ยวบาดเจ็บ ไปเลย อึ๊บ ผมอยู่ที่เนินมรณะอยู่ครับ ยังไม่ไปไหน ที่ยากสุด ของการขึ้นก็คือ อะไรนะ เนินเสือโคร่งกับ เนินมรณะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ที่มันต้องดันดันดันยาวๆ เพราะมันต้องได้ยกขาสูง ไปกันต่อ ไป โอ้ย เจ็บเข่า เมื่อคืนนี้ อากาศหนาวมาก น่าจะมีเลขตัวเดียวฮะ หนาวจริงๆมาที่นี่4 ครั้งเมื่อคืนนี้หนาวสุดละ หนาวจนเจ็บเข่าเจ็บเอ็นแหละ พ่อว่าน่าจะ9 8 9 องศานี่แหละ ไปค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ ถึงป้ายเนินมรณะเลยนะฮะขาลง จะถึงแล้วเหรอ เย้ถึงแล้ว พูดปุ๊บถึงปั๊บ เฮ้ย
เมื่อวานน้องก็หนาวอยู่นะน้องหนาวตอนห่มผ้าห่มอ่ะพอเปลี่ยนผ้าแล้วมันหนาวอ่ะ มันต้องนอนท่าเดิมอ่ะ
<laughs> นอนท่าไหนท่ากอดฉันนี่แหละเหรอ เน หมอนเธอนุ่มไหม
นุ่มมาก
เหรอ หมอนเธอคืออะไร
ที่แขนพ่อจ๋า
<laughs> แล้วเธอคิดว่าฉันปวดแขนไหมคะนี่
ปวด เพราะว่าใช้
เออ
แขนพ่อจ๋าเป็นหมอนทุกวัน
โอ้นี่ไงเราลงมาจากตรงนั้น
ถึงไหนแล้วคะย่า
ถึงเนินมรณะแล้วค่ะ
เย่ เนินมรณะจ๊ะ
นี่
นี่นะครับ เนินมรณะที่ขึ้นชื่อ เราเดินมาจากตรงนู้นนะครับ นู่นปลายนู่น นั่นน่ะเห็นคนอยู่เห็นไหมเห็นไหมกระเป๋าส้มๆ
ไม่เห็น
ยังไงเห็นไหมทางเดินนะ มาถ่ายรูปให้มา